ไปค่ะทำงานกันนะคะ
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away.
เสร็จแล้วไปทำงาน
I don't wanna care. Just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend.
รอประชุมนะคะ รอประชุมอยู่ เข้าเวรแล้ว
Too scared now, thinking I should call up, I'm not.
ขึ้นเวรขึ้น เวรนะคะ รอประชุมรอประชุม มาดื่มกาแฟรอประชุมนะคะ แล้วเราก็จะได้เริ่มทำงาน
I think it's odd how we always wait another day.
เอ้าลืมปากกา
How we watch things like kids walk away.
เดี๋ยวเรามากินส้ม กินส้มรอ นี่
Let's live down by the water,
กินส้มรอ
watch it come and go. I wish we were bold
นี่อร่อย
to like sail away. I just don't wanna care. Can you be here and I'm good alone? I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. Didn't do nothing. I Wish we were bold to just fly away. I don't wanna care. Just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. I think it's hard.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาเปียไลฟ์สตอรี่จากประเทศ Norway นะคะ วันนี้ก็มาเต็มยศเนาะจ้ะ พักเบรกจ้ะพักเบรก พักเบรกดื่มกาแฟนะคะ ช่วงนี้ภาเปียก็ไม่ค่อยได้ไปหาใครมากมายเนาะจ้ะก็ทำงานเนาะ ทำงาน ช่วงนี้เป็นช่วงหน้า เทศกาลคริสต์มาสนะคะ ทุกคนก็จะมีอะไรทำเยอะแยะมากมาย ทั้งชีวิตประจำวัน หน้าที่การงานเนาะ แต่ละคนก็มีหน้าที่ของตัวเองเนาะทุกคน ก็ภาเปียก็ขอบคุณขอบคุณทุก ๆกำลังใจทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณมิตรภาพที่น่ารักทุก ๆ ท่านนะคะ ช่วงนี้ก็ เขาเทศกาลคริสต์มาสหลายคนก็คงจะยุ่งก็ ของขวัญ จัดบ้านจัดเรือนเนาะทุกคน ช่วงหน้าหนาวนี่ก็ ช่องของภาเปียไลฟ์สตอรี่ก็ จะมี คลิปลงโดยเฉพาะคลิป เลื่อยเปื่อยนะคะทุกคนก็เป็นคลิปชีวิตประจำวันของ คนคนหนึ่งที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะ ถ้าเป็นหน้าร้อนเนาะก็จะ พาน้องเบลล่าเข้าป่าเนาะ วันเมื่อวานนี้ก็ ปล่อยน้องเบลล่าออกไปเที่ยวจ้ะไปทำธุระของตัวเองเนาะก็ เองก็ไม่เห็นเนาะจ้ะไม่เห็นว่า น้องวิ่งออกไปแล้วพอเราจะปิดประตูน้องวิ่งเข้ามาเลยประตูหนีบน้องเนาะน้องก็ เหมือนเขาใช้เสียงเขาไม่ร้องแมวนะเขาจะร้องแบบ คำรามออกมาเหมือนแบบว่า สัญชาตญาณของสัตว์เนาะเขา เหมือนจะป้องกันตัวเองเนาะเขาขู่แบบ เขาฟูออกมาเลยนะนางสงสารนางมากเลยจ้ะนางก็ เจ็บคงจะเจ็บอ่ะนางก็เลย ไปแอบอยู่แถวไหนสักที่หนึ่งอะนะ จน2-3 ชั่วโมงนางถึงกลับบ้านจ้ะนางสงสารนางมากเลยอ่ะ เราไม่เห็นเนาะ เพราะว่านางคงจะแบบว่าหนาวแล้วนางก็จะวิ่งเข้าบ้านคืนอย่างเงี้ยเราก็ไม่เห็นเราก็จะปิดประตูเราก็ไปหนีบนางเนาะนาง หนีบแต่นางไม่ นางเข้าบ้านแล้วเรามาไปสังเกตดูการเดินของนางนะ นางไม่เจ็บนะนางไม่เจ็บไม่ กระทบกระเทือนหรือไปหนีบขานางอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณ มิตรภาพที่น่ารักทุกๆท่านนะคะก็ คลิปของช่องภาเปียไลฟ์สตอรี่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็ชีวิตประจำวันเนาะถ้า เป็นคลิปประมาณนี้นะคะก็จะเห็น วิวทิวทัศน์ในฤดูหนาวเนาะ ถ้าเป็นช่วงซัมเมอร์ก็จะเป็นคลิปเข้าป่าชมป่าชมเห็ดเนาะจ้ะ ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะสุขภาพแข็งแรง สุขภาพดีเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเนาะทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะคะบ๊ายบาย